โอ้ยลืมมาใหม่มาอีก โอ้ย เซ็งเลย ลืมใหม่มา อ๋ออันเหรอสวัสดีครับอยู่กับช่อง SINGHA THE KOP อีกแล้วครับท่านท่านท่าน วันนี้มาทำอีกอย่างเนาะมาทำอีกอย่างเนาะ อ่ะ สำหรับลูก อีสานลูกชาวนาเออว่ากันตรงนี้แล้วกันนะครับ หุงข้าวอยู่ อืมไม่ค่อยได้มีโอกาสกลับบ้าน นะครับแล้วก็ พ่อแม่เขาบอกว่าเฮ้ยมีข้าวกินไหมอ่าเดี๋ยวส่งข้าวมาให้ปกติแล้วพอเราไปเยี่ยมบ้านเนี่ยนะครับกลับไปเยี่ยมพ่อแม่เนี่ยก็เราก็ เออจะมีข้าวสงข้าวสารนะครับมีของอะไรมา ทีนี้เอาแหละมันก็อยากกลับเองเพราะว่า เป็นเรื่องของ สถานการณ์ปัจจุบันด้วยก็เลยให้ส่งนะครับ ส่ง โอ้ยข้าวเดือดรุดๆเลย ส่งข้าวสารมาให้ นะครับเอาไว้หุงข้าวกิน ดูซิว่า ส่งด้วย บริษัทขนส่งเอกชนแห่งหนึ่งสีเหลือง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  จะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ นะตอนแรกคิดว่านิดเดียว โหเยอะเหมือนกันนะ แต่ถ้าเทียบค่าน้ำมันแล้วก็ถือว่าโอเคนะถ้าคุ้มอยู่นะครับโอเคอ่ะไปดูกัน นะครับเท่าไหร่ขอนั่งก่อน
Wow.
ตั้งกล้องนี้แหละ อย่างนี้เลย เอออย่างนี้แหละ อ่ะ ที่เห็นนี่คือข้าวสารนะครับที่ถูกส่งมา เอ่อโดยบริษัทขนส่งนะครับ สีเหลืองอ่าสีเหลืองแล้วกันนะครับ เป็นยังไงบ้างโอ้นี่ไง ข้างในเนี่ยนะครับก็จะเป็นโอ้โหหนักมาก เป็นถุงกระสอบปุ๋ย ใส่ข้าวสารมานะโอ้ สามกระสอบปุ๋ย สามกระสอบปุ๋ยโอ้ยสี่กระสอบปุ๋ย แล้วทีนี้เขามีราคานะครับราคาดูซิว่าบริษัทแห่งนี้เนี่ยนะครับ เวลาส่งเนี่ย เขาจะคิดค่าขนส่งเท่าไหร่ นะครับหนึ่งสองสามสี่ สี่กระสอบเล็กปุ๋ยเล็กๆแล้วก็ ใส่ ใส่แล้ว ใส่กระสอบปุ๋ยใส่ลังมาใส่ลังมาครับ นี่ ตรงนี้ก็จะมีเขียนบอกว่า ขนาดเท่าไหร่กี่กิโลแล้วก็ ราคาเท่าไหร่ นะครับโอเคมาดูกันนะครับว่า เวลาเขาส่ง พัสดุมาเนี่ยราคาเท่าไหร่เนาะโอเคโอเคโอเคดูก่อน อ่ากระสอบแรกไอ้กล่องแรกแล้วกัน กล่องแรก นะครับ ตรงนี้จะเขียนขนาดความกว้างคูณยาวของกล่อง สามสิบเก้าคูณสามสิบคูณสามสิบ น้ำหนัก สิบเจ็ด จุดเก้า กิโลกรัมนะครับราคาขนส่ง จากสุรินทร์นะครับสุรินทร์มาถึงกรุงเทพเนี่ยระยะทางประมาณหกร้อย หกร้อยห้าสิบ อืมห้าร้อยเจ็ดสิบเออถึงบ้านนะห้าร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรนะครับ สิบเจ็ดจุดเจ็ด กิโลกรัมเนี่ยสองร้อยสี่สิบบาทโอเคดูสิว่า มีขนาดด้วยนะครับ สิบเจ็ด จุด อะไรวะจุดเก้า กิโลกรัม ราคา สองร้อยสี่สิบบาท โอเค อันนี้ กระสอบแรกใส่ลังมา กระสอบที่สองอ๋อราคาเท่ากันเลย ที่สองเหมือนกัน นี่ เหมือนกัน เท่ากันได้เลย สิบเจ็ดจุดเก้า อืม นี่ทำไม พ่อเขา เป๊ะขนาดนี้ นี่กระสอบ สิบเจ็ดจุดเก้า กิโลกรัมเหมือนกันสองร้อยสี่สิบบาทเช่นเดียวกัน โอเค สอง ลังหรือสองกล่องผ่านไป เอาข้างล่างก่อน ข้างล่าง ยี่สิบกิโลกรัม สี่สิบห้าคูณ ยี่สิบกิโลกรัม ข้างล่างยี่สิบกิโลโอ้ย โห อันล่างเนี่ยนะครับอันล่างไม่ใช่นี่นะอันล่าง ยี่สิบ กิโลกรัม สองร้อยเจ็ดสิบบาทอ้าว ก็แสดงว่ากิโลหนึ่งประมาณสามสิบกว่าบาทมั้งเนี่ย สองหารสองเป็น อ่ะบนสุดอันสุดท้าย อันนี้อันสุดท้าย มีกิโลกรัม ยี่สิบเอ็ดกิโลกรัม ยี่สิบเอ็ดกิโลกรัม ความกว้างสี่สิบเจ็ดคูณสามสิบสามคูณยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ดกิโลกรัม ราคาขนส่งระยะทาง ห้าร้อยเจ็ดสิบกิโล สองร้อยแปดสิบห้าบาท โอ้โห เบ็ดเสร็จแล้วสี่ลังนะครับสี่ลัง นะ รวมทั้งหมดกี่กิโลทดหนึ่ง สิบสี่ สิบห้าสิบหกหก ทดหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดสิบหก จุดแปดกิโลกรัมนะครับเจ็ดสิบหกจุดแปดกิโลกรัมราคาขนส่งเท่าไหร่ เป็นห้าแปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้า แปดสิบหก สิบหก สิบหกยี่สิบสาม สามทดสองเป็นแปดเป็นเก้าเป็นสิบ รวมเบ็ดเสร็จ ทั้งสิ้นค่าขนส่งนะครับ เจ็ดสิบหกจุดแปด กิโลกรัม รวมเบ็ดเสร็จทั้งสิ้น หนึ่งพัน สามสิบห้า บาท ระยะทาง <coughs> ระยะทาง ห้าร้อย เจ็ดสิบ กิโลอ่ะห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลแล้วกันนะครับเพราะเคยจับระยะอยู่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโล นะครับถึงบ้าน โอเค ตกกิโลเท่าไหร่วะเรื่อง กิโลสิบห้าบาทป่ะอืมน่าจะกิโลสิบห้าบาทมาถึงสิบห้าบาทก็ถือว่าโอเคนะครับ กิโลกรัมละสิบห้าบาทระยะทางห้าร้อยเจ็ดสิบกิโลกรัมก็ถือว่าโอเคนะฮะก็ นี่คือ ราคารวมของการขนส่งนะครับ ข้าวสารที่พ่อส่งมาให้กับแม่ส่งมาให้ จากสุรินทร์ระยะทาง ระยะทาง ห้าร้อยประมาณห้าร้อยเจ็ดสิบนะครับ น้ำหนักทั้งสิ้น เจ็ดสิบหกจุดแปด คิดเป็นเงินค่าขนส่งทั้งหมด หนึ่งพันสามสิบห้า บาท ตกก็เฉลี่ยกิโลกรัมละ สิบห้า บาทเออประมาณสิบห้า บาทนะครับโอเคอ่ะ ก็ จบคลิปนี้นะครับ เผื่อใครอยากจะทราบว่าเวลาที่เขาส่ง ของ ผ่านบริษัทขนส่งเอกชนเนี่ยนะครับ จะเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ก็ถือว่าโอเคนะโอเคอยู่นะครับแต่ก็ถ้าที่ดีก็กลับไปเยี่ยมบ้านดีกว่าถ้ามีโอกาสโอเคครับ คลิปนี้ SINGHA THE KOP ไปแล้ว bye bye ไปแล้วนะ บาย